สวัสดีครับ พวกผมมาจากกลุ่ม 9 นะครับ กลุ่มดีต่อใจครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเพื่อนติดสารเสพติดนะครับ เกริ่นนำครับ ตอนแรก สมมุติในเหตุการณ์นะครับ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ ตอนแรกที่เจอกันเขาเป็นคนนิสัยดีมากครับ ตั้งใจเรียน แต่ พอเวลาผ่านไปครับ เขาเปลี่ยนสังคมใหม่ครับ ไปเจอเพื่อนใหม่ ไปเจอที่เรียนใหม่ๆครับ เขาไปเจอกลุ่มเพื่อนที่ใช้ สารเสพติดครับผม เขา ด้วยความกดดันของกลุ่มเพื่อน แล้วก็ ด้วยสถานการณ์ความเครียดครับ เขาเลยหันตัวไปใช้ สารเสพติดครับ เพื่อ ให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็บรรเทาเรื่องเครียดนะครับ จนเขา ติดยาเสพติดมากจนเกินไปทำให้เสียเรื่องการเรียนการงาน ควบคุมสติครับทำให้ตัวเองเป็นคนไม่ดีครับ ส่งผลกระทบต่อตัวเองและเพื่อนพี่น้องครับ จนเรื่องไปถึงพ่อแม่เขาครับ แล้วก็ครูอาจารย์ จนมีปัญหากับทางโรงเรียนแล้วก็ครอบครัว เขาเลยอยากจะ เลิกสารเสพติดครับ
ประโยคตั้งต้นนะครับ ไอสิ่งที่นายใช้อยู่เนี่ยมันทำชีวิตนายพังแน่ครับ
1. หน้าที่ของสติและสัมปชัญญะว่า สติเราเป็นเพื่อนมีหน้าที่คอยเตือนสติ ชี้แนะแนวทางให้เพื่อนไปในทางที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับ เพราะเป็นสิ่งไม่ดีที่เพื่อนทำไปอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราต้องช่วยเพื่อนหาทางออกให้ได้ครับ สัมปชัญญะเราเห็นเพื่อนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราต้องหวังดี คอยบอกเพื่อนไม่ให้ไปยุ่งกับสารเสพติดนะครับ ที่เป็นอะไรควรพูดให้กำลังใจและจูงใจให้เพื่อน เลิกใช้สารเสพติดเพื่อเป็นประโยชน์ของเพื่อนครับ
แทนที่จะพูดประโยคเดิมเราน่าจะพูดว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของนายนะ จะทำให้สุขภาพของนายเสีย นายอาจจะผิดพลาดไปแล้ว คิดว่านายก็ไม่อยากทำแต่มันหยุดไม่ได้ เชื่อเรา เราไม่อยากให้นายอนาคตพัง อยากให้นายมีความสุข สุขภาพแข็งแรง นายต้องเลิกได้แน่สู้ๆ เราพร้อมช่วยนายเสมอ
แยกย่อยถ้อยคำตามส่วนของวาจาสุภาษิตห้า เมตตา อยากให้นายมีความสุข สัตย์จริงมันไม่ดีต่อสุขภาพของนาย ประโยชน์ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ชอบใจนะ นายต้องเลิกได้แน่สู้ๆนะ เราพร้อมช่วยนายเสมอ ถูกเวลาก็คือพูดในช่วงเวลาที่เพื่อน อยากเลิกหรือว่าต้องการกำลังใจครับ
พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ